ลูกขออัญเชิญเทพพญาเจ้า ท้าวเทวา เสด็จลงมา จากสวรรค์ วิมาน บน ทั้งสิบหกของช่องชั้นฟ้า ลูกขอเชิญเสด็จ ลงมา ทุกแห่ง หน เพื่อมาเป็น มิ่งฝัน ในงานมงคล ตามยุคล แบบโบราณ มีนาน มา ทั้งรูป พบ นามมาพบ จบ รังเงา ทั้งยอดเขา ท้อง ทะเล บนเว หา ทั้งเกาะแก่งเปลี่ยนน้อยใหญ่ ใต้ พระสุธา ในเคหาราชารถหลวง กระทรวง คลัง ทั้ง พระยา วาสุกี ผู้ มี ฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศ บุรพา มา สา ตลอดทั้งพ่อปู่ ฤาษี ผู้ มีญาณ จงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิด นาง ครานั้น เทพพระเจ้า เมื่อได้ยินเขา อัญเชิญ อยู่ตามลำเนา เขาเคย เนินภู ผา พรางเสด็จ คอย ตรงแล้วลงมา สู่ยังพื้น พระสุธา ปัดเนื้อทพี แล้วค่อยค่อยเสด็จประทับ คอยยับยั้ง เสด็จลงตรง นาง พระ